สวัสดีครับ พบกับครู Anon Polboonserm หรือเรียกง่ายๆว่าครูอานนท์เนาะ ครูอานนท์นะครับก็จะมาสอนพวกเราในรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ ก่อนอื่นนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะก็ให้เราระมัดระวังตัวเองนะครับใส่แมสนะครับเวลาเดินออกไปไหนก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเรานะครับ วันนี้ครูนะครับก็จะมีเนื้อหาดีๆแน่นอนครับจะต้องแฝงไปด้วยเรื่องตลกๆขบขันแน่นอนนะครับโอเคครับพร้อมกันหรือยังครับหากพร้อมแล้วไปดูเลยครับผมไป โอเคครับผมเราเข้ามาอยู่กับเนื้อหาของเราแล้วนะครับอ่าเห็นไหมครับก็คือในเรื่องของไตรกีฬาสมาคมพ่อค้าไข่ครับโอเคก่อนอื่นเนาะก็ในเนื้อหาเนี่ยมันจะอยู่ในวิชาเทคโนโลยีอ่าก็จะมีอีกวิชาหนึ่งก็คือวิทยาการคำนวณเนาะโอเคครับ แต่เนื้อหาของเราจริงๆแล้วอ่ะมันคือเรื่องของการแสดงอัลกอริทึมในการทำงานหรือการแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้อะไรครับภาพสัญลักษณ์หรือข้อความนั่นเองอ่าอันนี้ก็เป็นเนื้อหาใจความหลักที่เราจะได้เรียนกันเนาะส่วนไตรกีฬาสมาคมพ่อค้าไข่ตกลงแล้วมันคืออะไรอ่ามันคือเรื่องการ์ตูนนะครับที่เราจะได้รับชมวันนี้อ่าใบ้ก่อนนะครับวันนี้มีทั้งแบบเคลื่อนไหวและแบบใครที่ชอบเป็นสาวกการอ่านการ์ตูนเนี่ยเอ้ย ป.สาม เนี่ยมีใครอ่านการ์ตูนยังเอ่ยอาจจะต้องมีกันบ้างเนาะ ความเดิมบทที่แล้วอ่าถ้าใครเรียนนะครับในเรื่องของวิชาเทคโนโลยีนะครับแล้วก็วิชาวิทยาการคำนวณเนี่ย ก็จะต้องเรียนในบทที่แล้วก็คือบทที่ห้าครับคนที่ใช่สไลด์ที่ชอบเราจะได้เรียนในเรื่องของการนำเสนอใช่ไหมครับสไลด์นี่คืออะไรไม่ใช่สไลเดอร์ไม่ใช่เนาะเด็กๆต้องนึกถึงนะครับแผ่นสไลด์นะครับเป็นเหมือนอ่าหมูสไลด์ก็ได้เนาะเป็นแผ่นบางๆแผ่นบางๆเนาะวางซ้อนกันซ้อนกันเวลาเราจะมองนะครับเราก็จะมองทีละแผ่นทีละแผ่นลงมาโอเคครับในเรื่องแรกที่เราได้เรียนกันที่ผ่านมานะอันนี้เป็นความเดิมนะครับยังไม่ใช่เนื้อหาเนาะก็คือในเรื่องของการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นปากเปล่าแบบจำลองป้ายนิเทศหรือการใช้ซอฟต์แวร์ใช้ซอฟต์แวร์คืออะไรซอฟต์แวร์ก็คือตัวของโปรแกรมนะที่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ้างเนาะอย่างโปรแกรมคืออะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโปรแกรมนำเสนอก็อย่างเช่น Google Slide มันคืออะไรนะอ่ะเราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมล่ะบทที่ห้าเนาะ Microsoft PowerPoint โอ้ ใช้กันบ่อยมากเลยเนาะแล้วก็ Keynote แล้วสุดท้ายก็คือในเรื่องของงานนำเสนอที่ดีเนี่ยจะต้องแสดงเฉพาะใจความสำคัญเนาะเราไม่เอามาทั้งหมดนะจำได้ไหมครับในคาบที่แล้วเนาะอ่าในเรื่องของการใช้ข้อความที่สั้นกระชับนะครับแล้วก็ใช้ภาพประกอบที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเท่านั้นนะครับเราไม่เอามาหมดโอเคครับอันนี้ก็เป็นแค่ความเดิมไปดูบทเรียนเราก่อนอื่นนะครับอ่าเตรียมความพร้อมก่อนเรียนไหนมีใครกำลังเปิดหนังสืออยู่บ้างเอ่ยอ่านักเรียนที่น่ารักของคุณครูเนี่ยเขาก็จะต้องเปิดหนังสือเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สามเล่มนี้เลยนี่เห็นไหมมีตัวละครยังไม่บอกนะว่าชื่ออะไรอ่ามีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะอ่าขี่ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้นะโอเคแล้วก็มีหุ่นยนต์ด้วยยังไม่บอกนะชื่ออะไรแล้วก็มีให้เราเตรียมในเรื่องของสมุดแล้วก็ปากกาดินสอยางลบเนาะ เรามาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันสักหน่อยครับเอ๊ะคืออะไรอ่าอ่านพร้อมกันเนาะถ้าโยนเหรียญให้ตกลงที่พื้น เหรียญจะออกมาเป็นหน้าอะไรได้บ้างอ่าโอเคครับโจทย์สั้นๆนะครับก็คือเมื่อเราโยนเหรียญขึ้นเนาะ โยนขึ้นไปแบบไม่ต้องสูงมากก็ได้โยนขึ้นไปแล้วตกลงมาพื้นปิ้งลิงลิงลงมามีกี่หน้าครับอ่าดูดูเหรียญดูตรงนี้ โอ้โหชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ ใครตอบไม่ได้นี่ต้องพิจารณาตัวเองแล้วเนาะ ก็คือ สองหน้าถูกครับอ่าเก่งนะเนี่ยโอเคครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือสิ่งที่เราจะได้รับในวันนี้นักเรียนอ่ะก็จะแสดงวิธีการแก้ปัญหาเป็นนะแล้วก็สองเนี่ยก็จะแก้ปัญหานั้นอ่ะอย่างเป็นระบบนั่นเองถ้าเราแก้ปัญหาเป็นเราก็จะเราก็จะฉลาดเหมือน เอ ไอ ตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ นี่คือการ์ตูนของเราแล้วไหนใครพร้อมแล้วครับมาดูกันนะครับอ่าครูจะเจาะลึกรายละเอียดไปพร้อมกันไปกันเลยครับเริ่มต้นฉากแรกมาเนี่ยโป้งกับก้อยทำอะไรครับ ช่วยกันเก็บเนาะเพราะว่ากล่องตู้เนี่ยมันเก่าแล้วเนาะมันเก่าแล้วคือแบบก็ต้องมาเอามาทำความสะอาดกันนิดนึงแต่เอ๊ะก้อยเห็นอะไรครับแสงออกมาครับเรืองแสงอ่าปรากฏว่าเป็นคาถาของคุณแม่นั่นเองครับแม่เขาเคยแข่งกีฬานะครับกีฬาที่แม่แข่งก็คือไตรกีฬาเฮ้ยไตรกีฬาคืออะไรครับแม่ยังไม่บอกแต่แม่บอกแค่ว่ามันประกอบไปด้วยกีฬาสามชนิดครับก็คือว่ายน้ำปั่นจักรยานและวิ่งครับอ๋อสามอย่างเลยนะแข่งทีเดียวเลยโหเหนื่อยแย่เลยนะครับโป้งเขาชอบใจครับโป้งนี่ปรบมือ คุณแม่ของเรานี่เก่งจังเลยนะครับ ทีนี้ครับด้วยความที่โป้งนี้แบบโอ้โหมันวิบวับซะเหลือเกินอยากเล่นเนาะก็ไปแย่งคาถาในมือของก้อยมาขอดูหน่อยเซ่นะครับหลุดมืออ้าวนี่เด็กๆอย่าทำตามนะครับเวลาเราจะหยิบของใครเนี่ยเราต้องขออนุญาตก่อนนะครับทีนี้ทำไงครับเมื่อหลุดมือปุ๊บคาถาแบ่งออกเป็นสี่ส่วนครับแย่แล้วครับทีนี้ครับแต่แม่เขาบอกไม่ต้องห่วงแค่ต่อกลับให้เหมือนเดิมก็จะทำงานได้อีกครั้งนึงแต่โป้งก็จำไม่ได้แล้วครับว่าเอ้ตอนนั้นก็สนใจแค่ว่าอยากเล่นเนาะจำไม่ได้ว่ามันต่อยังไงโป้งก็ต้องทดลองทำหลายแบบครับทีนี้โป้งหัวร้อนครับไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> ทำไปก็ซ้ำไปซ้ำมานะครับแต่เหมือนก้อยจะนึกอะไรบางอย่างออกเนาะก้อยก็บอกว่าเฮ้ยโป้งยังไม่ได้ลองอ่าลายแถบเป็นท่อนแรกเลยนะแต่ตามจริงก็ไม่ใช่หรอกนะครับความจริงคืออะไร แม่เข้ามาเตือนนะครับแม่บอกว่าเอ้ยลูกลองคิดอย่างเป็นระบบดูสิอ่านะครับความเป็นไปได้สามแบบก็คือท่อนลายจุดลายแถบแล้วก็ลายสีเทาแต่แม่บอกว่าอืมคทามก็ต้องมีด้ามสิใช่ไหมครับท่อนแรกนะครับก็คือลายจุดลายแถบลายเทาเนาะแต่อันแรกก็จะเป็นด้ามอ้าวครับทีนี้โป้งเริ่มสนุกแล้วครับเป็นไปได้สองแบบลายแถบลายเทาก็ลองกันเรื่อยๆครับทีนี้แม่ก็คอยแนะนำก้อยก็สนุกด้วยครับก้อยก็มาช่วยโป้งนะครับทุกคนช่วยกันช่วยกันไปเรื่อยๆนะครับแป๊บเดียวโป้งบอกว่าเย้ได้สองวิธีแล้วอ่าต่อมาครับแม่บอกเฮ้ยแต่ยังไม่เสร็จนะอ่าเรายังไม่ได้พิจารณานะครับกรณีที่เริ่มต้นด้วยลายแถบหรือลายเทาเลยอ่าก็ต้องมาพิจารณาลายแถบกับลายเทากันต่อ นะครับ ทีนี้ได้ลายแถบมาครับโป้งทำได้เพิ่มอีกสองวิธีครับสองบวกสองเป็นอะไรครับเด็กๆสี่อ่าสี่วิธีนะครับก้อยก็มาช่วยอีกสี่บวกสองเป็นเท่าไหร่ครับอ่าสี่บวกสองก็ต้องเป็นหกถูกต้องครับทีนี้คำถามชวนคิดครับบอกเขาบอกว่าถ้ามีคทาสี่ท่อนจะสามารถนำมาต่อกันได้กี่แบบเอ่ยอันนี้คือมีทั้งหมดกี่ท่อนเอ่ยสามท่อนเนาะถ้าเพิ่มมาอีกสองท่อนเนี่ยนักเรียนลองคิดดูนะครับว่าจะเป็นกี่แบบก็เพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับพอหนึ่งปุ๊บก็กลายเป็นสองเพิ่มอีกสองแถวข้างล่างก็จะกลายเป็นหกบวกสองเป็นแปดครับถูกต้องครับโอเค ทีนี้ครับแม่เขาก็มาอธิบายว่าแม่เนี่ยใช้หลักการอะไรนะครับแม่เขาบอกว่าก็แม่ใช้แผนภาพต้นไม้หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ tree diagram อ่า tree ก็แปลว่าสาม T R E E ส่วน diagram นี่น่าจะเป็นคำศัพท์ที่เราอาจจะคิดว่ายากไปเอาเป็นว่า diagram เนี่ยก็คือแผนภาพแผนภาพคืออะไรแผนภาพก็เนี่ยเลยเห็นไหมชี้นะครับดูตามเมาส์ครูเนาะอ่าก็จะชี้ไปชี้ไปชี้ไปมันเหมือนต้นไม้นะครับ <laughs> เห็นต้นไม้อยู่ข้างหลังโม่กับก้อยไหมครับอ่าก็จะมีลำต้นแล้วก็จะมีกิ่งนะคะแยกออกไปแยกออกไปเนาะแม่ก็เลยบอกว่านี่คือแผนภาพต้นไม้เป็นเครื่องมือสำหรับแจกแจงทางเลือกแจกแจงทางเลือกว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นด้วยอะไรบ้างทำให้เรามองเห็นทุกแนวที่เป็นไปได้นะครับก็หมายความว่าเราก็จะเห็นว่าเราจะต้องลองกี่วิธีซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีวิธีใดวิธีหนึ่งประกอบสำเร็จแน่นอนเนาะเราก็ไม่ต้องลองมั่วซั่วอ่าโอเคนะครับ ต่อไปครับโป้งก็กระจ่างครับโป้งบอกว่าแสดงว่าคาถาสามท่อนก็ต้องต่อหกวิธีใช่ไหมอ่างั้นเราเรามาต่อกันเลยดีกว่าหุ่นยนต์มาแล้วครับหุ่นยนต์ชื่ออะไรครับหุ่นยนต์ชื่ออิ่มครับอิ่มก็จะมาช่วยทดลองทุกวิธีครับตั้งแต่หนึ่งถึงหกเลยเนาะสุดท้ายก็ได้มาครับแทนแท้นะครับโอ้ดีใจครับโป้งกับก้อยนี่ดีใจกันอยู่ๆครับวันต่อมาครับจู่ๆก็ในขณะที่อ่าก้อยนะกำลังพูดถึงว่าเอ้ยถ้าเรามีคาถาแบบนี้อีกแท่งหนึ่งก็คงจะดีนะครับ
เมื่อกี้ใครบอกว่าอยากได้คทาใหม่มาเล่นนะ
ก้อยเองค่ะ
งั้นพ่อก็มีข่าวดีมาบอก สมาคมพ่อค้าไข่ส่งจดหมายมาเชิญชวนสมาชิกเข้าแข่งขันไตรกีฬาของสมาคมพ่อค้าไข่ รางวัลก็คือคทาวิเศษรุ่นใหม่ ลูกๆว่าพ่อควรลงแข่งดีไหมนะ
ดีค่ะ
ดีครับ
โป้งก็กติกาเป็นอย่างไรบ้างครับพ่อก็เล่ากติกาครับ
กติกาก็คือพ่อต้องแข่งขันสามชนิดกีฬาด้วยกัน มีดำน้ำงมไข่ ปั่นจักรยานขนไข่ แล้วก็วิ่งแบกไข่ ใครเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกและทำไข่แตกน้อยที่สุด คนนั้นชนะ
ก้อยว่าคุณพ่อต้องแข่งชนะแน่นอนค่ะ
เรารีบไปซ้อมกันดีกว่าครับคุณพ่อ
ทีนี้ก็เริ่มปลุกไฟในตัวคุณพ่อแล้วครับทีนี้อิ่มก็บอกอิ่มก็เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับก็อิ่มไปก็จะเป็นโค้ชให้นะครับคุณพ่อก็เริ่มจากซ้อมดำน้ำก่อนนะครับยังยังไม่ได้จริงจังเนาะก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับแล้วก็ปั่นจักรยานครับเมื่อดำน้ำตัวเปียกก็ต้องมาปั่นจักรยานให้ตัวแห้ง แล้วก็จะวิ่งได้อย่างตัวเบาสบาย โอเคครับเกร็ดน่ารู้พักกันก่อนนะครับพักกันก่อนโอเคพักพักจากการ์ตูนกันก่อนเกร็ดน่ารู้ของเราครับ ไตรกีฬาครับเกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ครับที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับก็จะประกอบไปด้วยการแข่งขันกีฬาสามประเภทนั่นก็คือได้แก่ว่ายน้ำปั่นจักรยานและวิ่งจำกันได้ไหมครับซึ่งกีฬาสามประเภทเนี่ยครับก็จะแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องเลยไม่ได้แบบแยกกันต่อเนื่องครับกีฬาประเภทนี้นะครับนักกีฬาจะต้องมีความร่างกายที่จะต้องแข็งแรงและจิตใจที่มุ่งมั่นและอดทนครับทำให้กีฬานี้รู้จักกันดีในชื่อว่าไตรกีฬาคนเหล็กหรือ Iron Man Triathlon นะครับโอเคทีนี้ครับคุณพ่อนะครับเขาซ้อมหนักมาสามวันแล้วแต่ครับโอ้โหดูครับโป้งนี่ตาถลนเลยครับแตงโมนี่ปลิวขึ้นไปบนดาดฟ้า <laughs> ก็ไม่เนาะโอเคก็คือแตงโมหลุดมือเลยครับทุกคน นะครับเพราะว่า พ่อบอกว่าในจดหมายเขียนว่าลำดับกีฬาครับที่จะแข่งน่ะอ่าจะประกาศในวันงานก็คือยังตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าอะไรลำดับอะไรเนาะต่อมาครับถ้างั้นแผนของเราที่วางไว้นะครับ ก็จะต้องอาจจะต้องวิ่งในตัวเปียกก็ได้นะ อ่า แม่บอกเราต้องพิจารณาทุกหนทางในการเรียบเรียงลำดับกีฬานะ โป้งและก้อยนะครับด้วยความที่แม่สอนเมื่อกี้พูดพร้อมกันครับ ต้องใช้แผนภาพต้นไม้มาดูกันครับทีนี้อิ่มก็เข็นกระดานไม้เลยครับเอาครับโป้งและก้อยก็ช่วยกันเขียนแผนภาพต้นไม้ครับผม
เริ่มจากกีฬาทั้งสามประเภท เป็นกีฬาประเภทแรกที่จะแข่ง หนึ่ง ดำน้ำ สอง ปั่นจักรยาน สาม วิ่ง
ถ้ากีฬาที่หนึ่งคือดำน้ำ กีฬาที่สองก็เป็นได้ทั้งปั่นจักรยานและวิ่ง
แต่ถ้าต้องปั่นจักรยานเป็นกีฬาแรก กีฬาที่สองก็ต้องเป็นดำน้ำ หรือไม่ก็วิ่ง
ถ้ากีฬาที่หนึ่งคือวิ่ง กีฬาที่สองก็คือดำน้ำ หรือไม่ก็ปั่นจักรยาน
ถ้ากีฬาที่หนึ่งเป็นดำน้ำ กีฬาที่สองเป็นปั่นจักรยาน กีฬาที่สามก็จะเป็นวิ่ง แต่ถ้ากีฬาที่หนึ่งเป็นดำน้ำ กีฬาที่สองเป็นวิ่ง กีฬาที่สามก็จะเป็นปั่นจักรยาน
ถ้ากีฬาที่หนึ่งเป็นปั่นจักรยาน กีฬาที่สองเป็นดำน้ำ กีฬาที่สามเป็นวิ่ง แต่ถ้ากีฬาที่หนึ่งเป็นปั่นจักรยาน กีฬาที่สองเป็นวิ่ง กีฬาที่สามจะเป็นดำน้ำ
ถ้ากีฬาที่หนึ่งเป็นวิ่ง กีฬาที่สองเป็นดำน้ำ กีฬาที่สามจะเป็นปั่นจักรยาน แต่ถ้ากีฬาที่หนึ่งเป็นวิ่ง กีฬาที่สองเป็นปั่นจักรยาน กีฬาที่สามจะเป็นดำน้ำ
จะมีวิธีการฝึกทั้งหมด หก วิธี ถูกต้องไหมคะคุณแม่
ถูกต้องจ้ะ
โอเค เรียบร้อยครับ พ่อเข้าเส้นชัยครับ วันต่อมา <laughs> โอเค นะ พ่อก็ได้รางวัลเป็นเหรียญทองคทา อ่า เพราะว่าฝึกฝนอย่างขยัน และเป็นระบบนั่นเอง โอเคครับ นักเรียนครับ อ่า เด็กๆ ทุกคนอยู่กับครูเนาะ นี่ก็คือแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติม เย้ เรามาถึงจุดนี้กันแล้ว โอเค อ่า คิว อาร์ Code แรก เห็น คิว อาร์ Code ไหมครับ ในกรอบแดงๆ ที่มันเป็นจุดๆๆๆ นี่เขาเรียกว่า คิว อาร์ Code นะครับ ก็สามารถเอาโทรศัพท์มาเปิดกล้องส่องไปได้เลยเนาะ นะ นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแผนภาพต้นไม้ก็จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ โอเคครับ สรุปแล้วแผนภาพต้นไม้ อ่า เป็นเครื่องมือสำหรับแจกแจง ทำให้เราเห็นทุกแนวทางที่เป็นไปได้ โอเค แล้วทำให้เราทุกเห็นทุกแนวที่เป็นไปได้คืออะไรครับ ก็หมายความว่าเมื่อเราเห็นเหมือนเราไปอยู่บนหน้าผาเนาะ อ่า เหมือนเราไปอยู่บนหน้าผาปุ๊บเราก็จะมองเห็น โอ้ย นั่นไงบ้านฉัน อันนั้นบ้านเธอใช่ไหม อ่า เห็นทุกความเป็นไปได้นะว่าบ้านใครเลี้ยวถนนไปทางไหน หรือบางคนบอก อุ้ย ไม่ต้องอยู่บนหน้าผาก็ได้มั้ง แค่เราเปิดอะไรครับ แผนที่ และอย่างที่สองนะครับ ก็คือการวางแผนเนี่ย อ่า วางแผนไม่ใช่วางแผนธรรมดาเนาะ ต้องเป็นระบบด้วยนะครับ จะช่วยให้การแก้ปัญหาเนี่ย แก้ปัญหานั้นได้อย่างประสบความสำเร็จ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ สนุกไหมครับ อ่า โอเคครับ ไว้เจอกับครูอานนท์อีกโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Finding ways to get away, to see you again, see you again.